สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูโบจะพาทุกคนไปฝึกทำอาหารเป็นภาษาอังกฤษกันนะคะ วันนี้ครูโบจะพาทุกคนไปทำซุปไก่ด้วยกันนะคะ Today I will tell you how to cook chicken soup. เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเวลาที่เราจะพูดถึงการทำอาหารเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยเราไปดูว่าวันนี้เรามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ Alright, I will tell you what so I got this one first. อันนี้ครูโบมีเขียงเขียงภาษาอังกฤษเรียกว่า cutting board, cutting board. And I got, what is this? อันนี้เรียกว่าอะไรคะ Knife อ่า อันนี้เราเรียกว่า knife หรือมีดนั่นเองนะคะ How to use it? ใช้มันยังไงคะ You can cut, you can chop, and you can slice. And then I got this thing, ladle, ladle ทัพพีนั่นเองนะคะ Alright, and pot, pot. And I got some chicken and vegetable. มี vegetable อ่า มีผู้ช่วยมาด้วย Hello, okay, can you go? Alright. คนนั้นชื่อถังทองไม่ได้ลงหม้อนะคะ Alright, vegetable, so it's called cabbage, cabbage. อันนี้เราจะเรียกว่ากะหล่ำปีนั่นเองนะคะ And carrot. สำเนียงไทยเราก็จะออกเสียงว่า carrot ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราทำให้มันเป็นภาษาอังกฤษมากขึ้นก็ carrot นะคะ Actually, I already cooked this. จริงๆ แล้วครูโบทำมันเสร็จไปแล้ว แต่ไม่เป็นไรครูโบจะมาสอนเพื่อนๆ อีกทีนึงว่า เอ๊ะ จะทำกิจกรรมกับลูกน้อย เราจะทำยังไงได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ First, you need to peel it. ขั้นตอนที่ สอง ก็คือเราจะต้อง cut. You need to cut it. You need to cut it into a small piece, okay? I will cut the cabbage too. I will cut into pieces. Piece คือชิ้นนั่นเอง I cut it as two pieces. ครูโบแยกมันออกมาเป็น สอง ชิ้น And then I will put it into the pot. น้ำเดือดเราจะเรียกเขาว่า boiling water, boiling water. I will put chicken into the pot. แต่ถ้าเราจะสอนลูกน้อยเราก็แค่ใช้ว่า put chicken into the pot อย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ หรือ put chicken into boiling water ในน้ำเดือด But be careful. แต่ต้องระวังด้วยนะคะ because it's hot. แต่ต้องระวังด้วยนะคะลูกน้อย เพราะว่ามันร้อนใช่ไหมเราก็คอยดูช่วยเขาใกล้ๆได้นะคะ And then put cabbage into the pot. Okay, put carrot into Boiling water, and then you use ladle to stir it, to mix it together. Wait until it's like it's boiling, it's hot. When you finish, it's going to be like this. Finish คือเสร็จสิ้นนั่นเอง และเราก็จะได้ซุปไก่ที่หน้าตาแบบนี้ออกมานะคะ Is that look yummy? ดูน่าทานไหมคะ แต่นี้ครูโบไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปเยอะเนาะ That's it for today. อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่เอามาช่วยทุกคนเนาะในการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัว เป็นการทำ chicken soup ไปด้วยกันเนาะ Alright สำหรับใครที่อยากให้ทำกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมสามารถบอกมาได้เลยนะคะ วันนี้เราได้เยอะแยะมากมายเลย เราได้ทั้งคำทั้งประโยคที่เอาไปใช้กับน้องๆ หนูๆ หรือคุณแม่เอาไปฝึกใช้พูดกับคุณลูกได้เลยนะคะ เกี่ยวกับคอร์สแม่และเด็ก สอง ภาษาก็สามารถติดตามกันได้เลยนะคะ ตอนนี้ครูโบมีคอร์สหลากหลายไว้ให้ทุกคนได้ติดตามเลย มีทั้งคอร์สคุณแม่และเด็ก สอง ภาษาเนาะจับมือพูดตั้งแต่แรกเลย ไม่มีพื้นฐานก็เรียนด้วยกันได้นะคะ กับคอร์สสดตอนนี้ที่มีอยู่ก็จะเป็นตั้งแต่ระดับป .หนึ่ง ถึงวัยทำงานเลยนะคะ ก็สามารถมาเรียนรู้ไปด้วยกันเนาะก็จะมีทีมคอยดูแลน้องๆ คุณพ่อคุณแม่วัยทำงานอย่างใกล้ชิดเลย แล้วก็จะมีพวกคอร์สปูพื้นฐาน เพื่อเตรียมสอบเนาะกับครูเพลง เกียรตินิยมจากจุฬานะคะ ไอ ไอ อี แอล ที เอส ยังมีเป็นคอร์สสดอยู่ก็จะมาเจอกับครูโบได้เลยโดยตรงเนาะฝึก present ให้เป็นมืออาชีพไปด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะกับกิจกรรมดีๆแบบนี้ See ya. บ๊ายบาย.